กราบสวัสดีกิฟซี่ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผมเนาะกราบสวัสดีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศครับผม แม่บัวเพิ่นก็ฝันเมื่อคืนหมาดๆว่าสั่นฝันอีกแล้ว แต่ว่าตัวเลขยังเป็นตัวเลขตัวงวดนี่ฝันดีได้ว่าสั่นฝันดีแห้ง ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาไปถามมันก็แม่บัวว่าฝันดีนี่ มีเลขตัวใดให้พี่น้องไว้เป็นแนวทางเนาะ กราบสวัสดีครับแม่บัวกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีจ้าสวัสดีจ้า
ฝันไปจังใดก็แม่บัว
เมื่อคืนนี่ฝัน
ฝันเมื่อคืนมันมาเป็นบ่นี่
มันมาดว่านนี่ไปลกเขาหญ้า ลกเขา ลกหญ้าเขา
รกหญ้าเขา
แม่นลุกมา
รกเขาหญ้า
ก็เมื่อยๆก็มานั่งจมอยู่ นั่งจมอยู่ผู้เดียว โอ้จะมันเมื่อยมันหมอยเนาะลกเขาก็ได้หญ้าเขานี่ก็จะมันหลายคือเลยว่า ก็เลยมานั่งอยู่ต้นบักหว้า มานั่งจมต้นบักหว้านะ
ทุ่งหน้านั่นละ
แม่หลายอยู่ทุ่งนาล่ะ
มีกบบอกว่า
นายแม่นก็บอกว่าต้นหนึ่งหันนั่งพิง ก็เลยจมว่าเมื่อย โอ้จะเป็นเมื่อยเป็นหมอยเถอะเนาะลกหญ้าเขาก็จะเป็นน้ำเป็นหยังว่าซั่นเว้าไปจมไปแล้วจมไปผู้เดียว มันตกยามมื้อแลงมา ฝัน อันในฝันก็ว่าไปลกหญ้าเขาอีกคือเก่า
ในฝันก็ได้
แม่นไปลกหญ้าคือเก่า
<laughs> ก็ยังได้ไปลกหญ้าคือเก่านั้นในฝันก็ได้เนาะ
ยังลกหญ้าคือเก่าแม่น มันลกกับไปนั่งพิงอยู่อันต้นนั่นคือเก่าหั่นล่ะในความฝันน่ะต้น
ก็บอกว่าคือเก่า
ก็บอกว่าต้นนั่นล่ะ
ห่วย
ไปกินน้ำนั่งกินน้ำอยู่ก็เลยจมไปจมมา มียายผู้หนึ่งลงมายายเฒ่าเฒ่าคือสิแม่น
ในความฝันนั่น
ในความฝันคือสิแม่นเจ้าของนาเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
เพิ่นก็ลงมาถือเสียมลงมา ถือเสียมลงมาจักสิมากลหยังว่าซั่นซะก็เลยมานั่งกับแม่บัว นั่งไปนั่งคุยกันไปล่ะ เห็นจะๆนี่ล่ะก็แต่ว่าบ่รู้จักชื่อเพิ่นดอกแต่ว่าเห็นหน้าเพิ่นอยู่ คนขาวๆสูงๆแม่น
ขาวๆสูงๆ
ยายนั่น
เจ้าของหน้าเก่าเพิ่น
เจ้าของนาเก่าเพิ่นล่ะเพิ่นเลยว่าโอ้ย มาเฮ็ดนาซะบ่อีหลาเพิ่นว่าเออมาเฮ็ดนาล่ะยายเฮ็ดนายายล่ะพอได้กินข้าวกินน้ำว่าซั่น เมื่อยเด้ยะนี่ เมื่อยจนบ่มีแรงสิลกพุ่นล่ะเลยว่า เพิ่นเลยว่า คุยไปคุยมาเพิ่นเลยว่า แม่สิให้ของขวัญสิเอาอยู่บ่เพิ่นว่า
ให้ของขวัญ
เออ
ห่วยสิบ่แม่นกล้องบักใหญ่พุ่นบ่
เอาของขวัญอีหยังล่ะยายเลยว่า เอากระตากับเสียมให้
เอา <laughs> ของขวัญอีหยังกระตากับเสียม
กระตากับเสียมให้ เพิ่นว่าซองเบิ่งอยู่ในกระตาเด้อเพิ่นว่า
โอ้ให้ซองเบิ่งในกระตา
แม่นซองเบิ่งอยู่ในกระตาล่ะเพิ่นว่า แม่บัวซองลงไปเห็นเลขโตแดงจึ่งครึ่ง
ตัวใดล่ะ
เลขนั่น680
680
เออโตเดียวมึงครึ่ง
นี่กระตานั่น
อยู่ในกระตาน่ะ
เขียนใส่กระดาษหรือว่ามันอยู่ก้นกระตา
อยู่ก้นกระตาเลยเพราะว่าบ่ได้เขียนใส่กระดาษใส่หยังกระตานั่นล่ะกระตา
บอกง่ายๆสักมันขึ้นอยู่ก้นกระตาเลย
แม่นอยู่ขึ้นอยู่ต้นกระตาล่ะนั่นน่ะคือของขวัญเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นว่า
นั่นน่ะคือของขวัญน่ะเบิ่งเอาโลดเพิ่นว่า ให้กระตากับเสียม แต่ว่ามันเป็นอยู่ในกระตาเป็นตัวเลข
โอ้เพิ่นให้กระตากับเสียมเป็นของขวัญ
กระตาน่ะก็ แม่นกระตาน่ะมันกระตาสีดำคือแต่กระตาเฮานี่เป็นกระตาเพิ่นสานแล้วนะสานแล้วใหม่ๆนะ
โอ้กระตาไม้ไผ่นี่ละ
แม่นกระตาไม้ไผ่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นสานใหม่ๆมันก็จะเป็นสีขาวเนาะ
แม่น แม่นเป็นสีขาว
เพราะว่าคันใส่ไปนานๆมันถึงจะเป็นสีดำออกสีดำแต่มันเก่ามา
แม่นเพิ่นก็เอานั่นล่ะให้ของขวัญ
โอ้ก็จะมาเห็นชัดเจนเนาะ
เห็นชัดเจนเลยตัวแดงมึงกึ่งเลย
<coughs> โอ้ยายนี่เราจะเป็นเจ้าของนาแต่เก่าเนาะแม่นบ่
แม่น เจ้าของนาแต่เก่าที่เพิ่นเสียไปแล้วน่ะ
โอ้เพิ่นเสียแล้วแม่นบ่ยายนี่
เสียแล้วยายนี่เฒ่า
โอ้ย
เฒ่าๆ เจ้าของนาเพิ่นล่ะ
เพิ่นเสียไปแล้ว
แม่น
แม่บัวไปเซาหน้าเพิ่นเฮ็ดเนาะ
ไปเซานาเฮ็ด ไป
หน้าลูกเพิ่นบอกง่ายๆซะ
แม่น นาลูกชายเพิ่นนั่นล่ะ
<laughs> เออ
แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อเด้แม่ใหญ่นี่
เราเป็นคนจังได
แล้วตอนเราคนขาวสูง
คนขาวสูง
แม่น คนขาวสูงยายอันนี้
ผมยาวผมขาวบ่
ผมนี่โอ้ยก็งอกธรรมดานี่ล่ะ ประมาณ90กว่าปีนี่ล่ะ
โอ้ ประมาณ อันนี้ประมาณเด้อครับบ่ได้บอกเด้อครับตัวนี้
ประมาณ 90
ประมาณเพราะว่าแม่บัวเองก็บ่เคยเห็นน้ำเพิ่นบ่เคยเจอกับตัวจริงเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเสียไปก่อน แต่ว่าก็คล้ายๆเคยคล้ายๆกับค่ายอยู่เพราะว่าไปเซาหน้าน้ำลูกน้ำเต้าเพิ่นจังซี่นะครับท่านผู้ชม เห็นตัวแดงจึงคืงเลยของขวัญ
ของขวัญอิหยังแม่บัวก็จนว่าได้ของขวัญอิหยังได้กระตากับเสียมนี่บ่ก็กระตากับเสียมนี่ล่ะเพิ่นว่า ส่องลงไปเบิ่งมันก็สิมีอันก็สิได้อีต่อของขวัญใหญ่เพิ่นว่า แม่บัวก็เลยจับกระตาส่องเบิ่ง จับกระตาส่องเบิ่งก็เลยเห็นตัวเลขอยู่ในกระตา
ตอนเพิ่นมานี่แม่บัวเห็นเพิ่นย่างมาบ่
เห็นย่างลงมาแต่ทงแต่เทิงพุ่นล่ะเทิงบ้าน ย่างลงมา ก็มันนึกว่าเพิ่นสิมาหยังหั่นล่ะเพิ่นก็เลยถือกระตากับเสียมน่ะลงมา
โอ้คนอายุ90 ปีสิบ่หลังคอมๆบ่มาเหรอ
ก็บ่ค่อยกล่อมปานใด
บ่กอมบ่คอมแม่นบ่
บ่ค่อยกล่อม
เพราะว่าเราเป็นคนสูงเนาะ
แม่นแล้วคนสูงหลังเพิ่นสิบ่กล่อม ได้กระตาห้อยศอกมากับเสียม
ก็ยกก็ยกลงมา
ย่างลงมาเทิงตรงแม่บัวก็นั่งพิงอยู่ต้นบักหว้านั่นน่ะ
กินน้ำทะจะซื้ออยู่ว่ามื้อ
กินน้ำท่า
นั้นมันแดดได้เนาะเมื่อวานนี่เนาะ
แม่นมันแดดมันเมื่อยแห้ง
มันแดดดีๆเมื่อวานนี่
ในความฝันนั่นล่ะก็แดดก็แห้งคือกันนั่นล่ะ มันนั่งอยู่ต้นนั่นล่ะต้นบักหว้าต้นนั่นล่ะ
โอ้
สงสัยเพิ่นคือสิมาเห็นต้นบักหว้าต้น แต่ว่าต้นบักหว้าต้นมันก็สิได้หลายปีบ่จัก
แสดงว่าเพิ่นยังผูกพันอยู่กับไฮ่กับนากับอันนี้เพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
แนวคนเฮาคือว่านั่นล่ะ
แนวคนเฮากันนั่น
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นเจ้าของนาแต่ดั้งแต่เดิม ถ้าเพิ่นสิเสียชีวิตเพิ่นก็จั่งแบ่งให้ลูกให้เต้า แม่บัวก็จั่งได้ไปเซากับลูกกับเต้าเพิ่น เพราะลูกเต้าเพิ่นบ่เฮ็ดจั่งซี้นะครับท่านผู้ชม ก็เลยไปขอเซาเพิ่นเฮ็ด ปรากฏว่าเพิ่นลงมาหา ให้ของขวัญแม่บัวเลย จ่มหลาย <laughs> กะต่ากับ
กับเสียม
กะต่ากับเสียม พอเที่ยงก็นึกว่าสิให้ไปสับหน่อไม้เนาะ <laughs> เอาเว้าเลขอีกครั้งหนึ่งให้พี่ให้น้องฟังแหน่ มันตัวใดก่อน ตัวเลขที่เห็นในก้นกะต่าตัวแดงจึ่งคึ่งนั่น
680
680 เห็นแค่สามตัวเท่านั้น
เห็นสามตัว
สองตัวก็บ่เห็น
สองตัวบ่เห็น
เพราะว่า
แค่นั้นล่ะ
ว่าก้นกะต่ามันก็บ่ได้ใหญ่กะด้อเนาะ
ก้นกะต่ามันก็สิ ก้นมุ้งขึงอยู่ตัว ก้นกะต่าก็ได้
680 ครับท่านผู้ชม 680 เด้อ อันนี้เป็นความฝันเมื่อคืนหมาดๆ ครับผม เพราะเมื่อวานแม่บัวไปหลกหญ้าเข้า หลกหญ้าเข้าออก แดดก็แดดเมื่อวานนี่ โอ้ ฮ้อนแฮง ก็เลยไปนั่งเซาอยู่ต้นบักหว้าเนาะ
แม่น
เพิ่นลงมาหาให้ของขวัญเลย เพราะว่าเฮ็ดนำเพิ่น เฮ็ดกับลูกเพิ่นอยู่นี่ เซานาเพิ่นเฮ็ดนี่หลายปีแล้วครับท่านผู้ชม หลายปีแล้ว เอาเนาะ ก็ให้ไปเป็นแนวทางเด้อครับ แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผม ท่านใดมักค่อยจัด บ่มักก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนล หรือว่าสตาร์ดาชาแนล V2 เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลข บ่แม่นเบิ่งคลิป เบิ่งตัวเลข พอเที่ยงก็ได้เนาะ ไปเบิ่งตัวเลข แต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสตาร์ดาชาแนล หรือว่าสตาร์ดาชาแนล V2 ขอบคุณแม่บัวครับผม
จ้า
ไปครับ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยครับผม ก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะ ตัวเลขของแม่บัวประจำของงวดวันที่ 1 กันยายน 67 680 680 ตัวเดียวแข็งๆ เลยครับท่านผู้ชม ถ้าท่านใดสิตัดเล่นก็เป็น 6886 8008 6006 จังซี้เนาะครับผมเนาะ เพราะว่าเป็นผีเจ้าที่ก็ว่าได้ครับผม แต่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของไฮ่เจ้าของนา มาบอกแม่บัวเนาะ ให้ของขวัญเลขชุดเดียวตัวเดียว เอ้า ก็สุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดาชาแนล แล้วก็สตาร์ดาชาแนล V2 นำเด้อครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน ถูกหวยรวยเบอร์ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันสู่ผู้ทุกคน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ย เสียงก็แหบไปเรื่อยแล้วครับท่านผู้ชม เป็นหวัด